สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพอกันอยู่เฮือนย่ำแรงๆ เฮ็ดหยังเอื้อยแม่ทำอะไร
ถ้ามันกับข้าวไปกินแล้วก็ไปฝากแม่ปีแม่เปิดนั่น ทอดหมู
ค่ะ ทอดหมูแล้วก็อ๋ออีปู
นี่อะไรนะอ๋ออีปูอีปลาเนี่ย
มียายแกทำกับข้าวมาฝากด้วยนะ
นะ
กลับบ้าน
ที่แกบอกว่าแกจะเอายามาฝาก
ใช่ก่อน
ยายที่บอกในไลฟ์สดว่าจะเอายามาฝากแล้วก็หอมแดง
อ๋อเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้เนาะมันบอก
ยายกลับไปเมื่อกี้
ใช่ แกเป็นพยาบาลเกษียณ
อ๋อ อ๋อเออเออ
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ยสีสวยอยู่นะเนี่ย
เมียวเยอะมาก
แกฝากไปให้ แม่โดมแล้วก็ครูไก่แล้วก็พี่เปาด้วย
จะเล่าให้ฟัง พอพวกเธอไปทำฟันใช่ไหม แม่ก็ถามปิดประตูบ้านไหมเพราะแสงมันเข้าบ้านใช่ไหม แต่ว่าปิดโลดหรือจะปิดไฟให้เลือกเอา ไปปิดประตูดีกว่าให้แม่นอนตรงนั้นแล้วก็แสงมันเข้ามา ก็เลยปิดปิดปิดแต่เปิดไฟไว้ทีนี้นางก็สาวฝ่าย สาวไหม เนี่ยเรื่อย ได้หนักนะ นอนนอนนอนไม่ต้องมาถามนอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลย ไม่ต้องมาเว่าไม่ต้องมาอย่างนอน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 เอา ตอนนี้แม่ก็นอนเล่นโทรศัพท์พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา หันไปอีกทีเอื้อยเอื้อยไปก่อนหมู
เพื่อนหลับใช่ไหม
เอื้อยหลับก่อนหมู เอาเอา
เลิศ
แล้ว
คือหลับก่อนหมูเมื่อกี้อันยังสาวสาวไหมสาวอย่างอยู่สั่นไหลเฮา
ไม่ให้ถามด้วย
ไหลเฮานอนมาดิ หลับแล้วเชิด
เชิดมาก
อ๋อ
แม่
แม่ว่าอยู่
แม่ไปใส่
ไปซื้ออันแท็กซี่
ซื้ออีกแล้วซื้ออีกแล้ว
แม่เอาเกลือไปใส่
หาหยัง ไปถามพ่อตาบ่พ่อตาก็บ่เห็น
บอกไปถามไผบอก
เบิร์ดบอก อื่นที่เป็นตัว ที่เป็นคนมา
บ่ได้กินดอกหาเกลือมาพอ
ใช่ล่ะ ไม่ได้
เอื้อยไปร้านค้า
รถอะไรค่ะ รถค่ะนี่หาเข้าตาดิ
พ่อตาหาไม่เจอหรอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว หมู
ใช่เหรอครับพี่
หมูหมูแม่หมู ทอดหมูค่ะ
ปูกับปูมาแข็งแท้
กล่องกับทรายแน่ด้วยค่ะ
มันสิละลายบ่ล่ะเฮ้ย จะเฮ็ดอูกับปูบ่รู้ว่ามันจะแซ่บบ่เพราะว่า บ่ได้ตำเองสดๆ
แม่นค่ะ บ้านกะ
เอามาอัน อยู่คือหานหมอลำเก่าแท้
แซ่บบ่เอื้อย
บ้านก็จะประมาณนี้นะคะบ่มีพ่อแม่อยู่เมียนให้ มีแต่ตากับยายอยู่สองคน เราก็อยู่ไปตามประสาเรา
ก็จะหกๆจักหน่อย เรื่องธรรมศาสตร์เนาะค่ะบ้านนอกเรา ตำแห้งๆไปตา
มันสิแตกใส่ตาตัว เอาผักอีตู่มาหยัง
ไปเอาไปตูมันกระเตือน
แม่จะซื้อมาหยังอ่ะ
ยางสองล้านสามล้าน
บ่มีก็แล้วจะไปย่างหยัง
บ่มีก็แล้ว มันบ่แม่นยามปลูกหอมแม่ คันมันเป็นยามปลูกหอมแล้วมันบ่อึดดอกผักชี
อย่าเอาไฟแห้งคนดูดูมันสิไหม้
แต่ว่าอยู่ตลาดก็บ่อึด
คันไหม้แล้วมันเหม็นได
บ่ไหม้ดอก
ทำไมจะสั่นคนน่ะมันจับไปก่อน
คนบางหันแหม
เออ ถ้ามันจับกันแล้วมันยาก
แซ่บบ่แม่
มันติดหมอน่ะมันติดก้นหมอไปได้หมด ยังไฟหนังแล้วมันเสียไปแล้ว ใช่ไหม
มันบ่ทัน
มันแข็ง
ละลาย
แต่นั่นละต้องเฮ็ดให้มันละลายใส่มันติดมันกิน
เดี๋ยวมาตั้งหมูขึ้นในมันสุกแล้วนี่ ถ่ายคลิปอยู่
ก่อน ไปบุญที่ท้ายแล้ว ทันอยู่
เอาขึ้นนำ
ไปใส่อีกเจ้า กูเกือบใส่ไม่ทัน
แม่ ใกล้จะแล้วแล้ว ตารอมารับเด้อค่ะ นี่
ยางตาม
พ่อตาสารอมารับ พ่อของน้าแมนนะคะ โอ้ยพ่อเจ้าก็ถอดเสื้อคลิปข่อยก็เลย สิได้ตัดออกซะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก ตาม่วนแคน ตาเพลงพีน บรรยากาศบ้านเฮานะคะ กระท่อมน้อย ตากับยายตากข้าวไว้ค่ะ คุณน่ะ หกดี ระดับหนึ่งเลยเหรอคะ
ยามเจ้าเข้าไปเบิ้งข่อยเจ้าเข้าไปทางไหน
มันเลื่อนไปเห็นมันจะเห็น
นี่เจ้าก็กดตรงรูปข่อย
สอนกันเบิ่งแล้วหนึ่ง
บ่
สอนกันเบิ่ง YouTube แล้วหนึ่ง
เนี่ย วิดีโอนี่อันที่สอง
บ่เออ
นี่เจอเลยนี่ปึ้งนี่
โอ้อืม
เนี่ยคลิปอันนี้เบิ้งไป
เบิ่งแล้วเจ้าน่ะ ไม่เจ้า
เนี่ยมันก็จะมีคลิปผู้อื่นนำ
อืม
นี่ ขาตั้งกล้องเพิ่นก็ได้ สอนแท้สอนแท้ผู้ใดเฮ็ดให้นั่น
มันก็ได้เลี้ยงน้ำตัวลูก
โอ้ย
อืม
แบมซื้อมาให้แกแล้วทีนี้ ก็เอามาวางไว้ยังไม่ได้สอนแก ก็นึกว่าแกจะทำไม่เป็น กลับมาแกตั้งแล้วคนละอันเรียบร้อย
พักแขก
<laughs> เชิด
ไปน้ำมันเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้แหละไปด้วยไหม
ออยีปูแล้วไป
ทองกวาว ยัง ใกล้แล้ว
ระหว่างออยีปูกับกระดูกหมู
กระดูกหมูสุกแล้ว
อืม ซื้อมาให้อีหยังก็สิบ่กินน้ำมารุ่นมาหาไว้ขายเด้อ มันฝ่าย
ฮะ
ซื้อหยังมาไว้ก็บ่สิบ่ได้กินน้ำมารุ่นสิมาหาไว้ตา
อื
มันเนี่ย
ม อื
มันโอเคเลยนะ
ม
ยังว่าจะสิคิดอะไรไม่ใหญ่หรอกหามาไว้คือว่า
หาให้ยังก็บอกว่าไม่ต้องหาไม่ต้องยาก
มันหาบ่ได้กินสิกินไป
แม่คลิปนี้ตัดได้ไหม
ไม่ได้
หรอ
ทำไม
ถ่ายติดตาใส่เสื้อ โอ้ไม่ใส่เสื้อเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
อืม
นิดเดียว
อื
เดี๋ยวถ่ายหมาถ่ายอะไรเยอะแยะนะมันในนี่นะ
ม
ลิขสิทธิ์นะเอ้ยมันเป็นอันนี้นะ เขาทำถ่ายหมาถ่ายไก่
อืม
ถ่ายสัตว์ที่กำลังอะไร กด YouTube
นั่นมันก็ย่างไปเขากล่อง <laughs> ทองกวาว
ไปผุดไปเบิกอ๋อยี่ปูผุด
เตรียมตัวแล้วบ่แม่
อืม นั่นน่ะ
เตรียมยันก่อน
เป็นโก้แล้วบ่
ไปล่ำสิ
ไปย่างก็ได้
สุกแล้วบ่เอื้อย
เนี่ย
อ๋อกระปู
หมูทอดสุกแล้วจ้า
เสียดายบ่มีผักชีหอม โอ้บ่มีผักชีลาว
ลาว
อุ้ยก็เลยสิขาดรสชาติ ขาดรสชาติไปหนึ่งแมส
โอ้ยเจียมเหลือแล้วบ่
ตามสบายเลยแม่ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศบ้านเฮา โดนๆจะได้มาเทื่อนึงแต่ก็มีความสุขค่ะ
อันนี้คือว่าสะอาดกว่าที่คิดอยู่ค่ะ
หันมาในแม่
ยายแล้วก็เฮ็ดแต่เวียกแล้วเนาะ
หน้าคือจั่งไปเก็บถ่านมานี่แหละ
อุ้ยหนากูบ่
หน้าไผก็สร้างกล้อง iPhone บ่รอดจักคน
อุ้ยผู้ใดอ่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะบ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝาก
อุ้ย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูเอลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนำเด้อค่ะ
บอม
สำหรับคลิปนี้ค่ะ
ไม่พอเสร็จคลิปเมื่อกี้เธอก็ตัดออกแล้วเธอก็ลบเอาใหม่เหรอ
ไม่
ฮะ
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้